ใครที่กำลังมองหา Honda CR-V นะครับ สองจุดสี่ อี แอล นะฮะตัวท็อปนะครับเบนซินนะปี สองพันสิบเก้า จด ยี่สิบ นะคันนี้ไมล์ เจ็ดหมื่น กิโลนะครับค่าตัว แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะได้ล้อแม็ก two-tone ดำปัดเงาแม็กเดิมโรงงานเลยภายในถือว่าสวยมากนะภายในเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตคู่หน้าปรับไฟฟ้าแบบนี้เลย นะใครสนใจนะพวงมาลัย multifunction นะ cruise control ได้จอสกรีนนะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับประมาณนี้นะใครสนใจนะ CR-V ดูคลิปนี้จบนะรีบจองเข้ามาได้เลย สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะไจ๋ออโต้นะวันนี้ผมมีรถนะมือเดียวป้ายแดงเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะสำหรับ Honda CR-V สองจุดสี่ อี แอล นะเป็นท็อปเบนซินนะเป็นรถเจ็ดที่นั่ง ขับสี่นะเป็น All Wheel Drive หรือ four Wheel Drive นะครับ คันนี้นะไมล์เจ็ดหมื่นนะได้มาเป็นสีขาวสวยสีขาวมุกสวยแบบนี้เลยนะ ได้มาเป็นสีขาวมุกนะฮะค่าตัว แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับมีอะไรมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวไปชมกันนะได้ไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี เลยนะไฟ Daytime นะไฟตัดหมอกคู่หน้านะด้านหน้าได้เป็นโครเมียมสวยๆนี้เลยฝากระโปรงเงาวับ นะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะป้ายทะเบียนหนึ่งสองหนึ่งห้าสวยๆนี้เลย นะ ป้ายทะเบียนรวมกันได้เก้านะกระจกมองข้างพับไฟฟ้านะบวกไฟเลี้ยวนะครับ ด้านข้างนะตรงคิ้วด้านข้างตัวรถนะเป็นโครเมียมนะล้อ two-tone นะดำปัดเงา อ๋อแม็กขอบสิบแปด นะตัวยางนะเดี๋ยวดูยางให้นะยางปีสองพันยี่สิบสามเลยนะยางใช้ได้ยาวๆเลยนะตัวโช้คด้านข้างตัวรถนะครับมีรอยแต้มสีนะยางนี่ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับแม็กขอบสิบแปด นะครับ ตัวนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะฮะได้กระจกแท้เดิมทุกบานเปิดเข้ามาภายในนะครับเป็นลายไม้นะตรงประตู นะทั้งสี่บานเลย นะครับ ดูเสาบีนะเสาบีตัวน็อตไม่มีชนไม่ไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะตัวน็อต นะครับ มีปุ่ม Engine Start ให้เรียบร้อยนะเบาะเป็นเบาะหนังสีดำทรงสปอร์ตที่สวยแบบนี้เลยนะครับปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะปรับไฟฟ้าได้นะพวงมาลัยเป็น full multifunction นะมี cruise control นะครับเดี๋ยวผมเอากุญแจมาสตาร์ทก่อนนะ เป็นพวงมาลัย full multifunction นะครับนี่นะเดี๋ยวดูไมล์เท่าไหร่ นะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะไมล์ เจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบห้า กิโล นะได้เป็นจอ touch screen แบบนี้เลยจอเดิมโรงงานเลยนะได้เป็นแอร์ออโต้นะเกียร์ออโต้นะมีเบรก นะเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮนะครับมีโหมด econ นะ เกียร์ค่อนข้างสวยนะ นะด้านบนมีไฟให้เรียบร้อยได้กระจกแท้เดิมทุกบานนะครับคอนโซลตรงด้านหน้านะเป็นลายไม้ นะตรงประตูคอนโซลตรงกลางนะมี power outlet นะเป็นลายไม้แบบนี้เลย นะเบาะสวยมากนะเบาะทรงสวยจริงๆนะนะพวงมาลัย multifunction นะครับสามก้านได้แท้เดิมเลย นะคันนี้นะเดี๋ยวไปดูด้านหลัง นะคันนี้เพิ่งเข้ามานะได้เป็นเป็นสีขาวนะสีดำแล้วก็มีนะแต่ว่าคันนี้สีขาวเพิ่งเข้ามาเหมือนกันอีกหนึ่งคันนะเปิดเข้ามาด้านหลังนะลำโพง นะ แอร์ด้านหลัง นะครับมีแอร์ด้านหลังให้เรียบร้อยนะที่ชาร์จแบต นะครับไฟด้านบนแอร์ด้านบนนะครับเบาะด้านหลังเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับทรงสปอร์ตสวยแบบนี้เลย นะครับ คันนี้ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะได้กระจก Honda แท้เดิมทุกบานนะนะครับได้กระจก Honda แท้เดิมทุกบานนะรถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งอีกหนึ่งคันนะนะครับไฟท้ายได้เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลย นะได้ไฟท้ายได้เป็น แอล อี ดี นะครับได้กระจกหลังแท้เดิมนะมีที่ปัดฝนมาให้นะปัดน้ำฝนแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับครีบฉลามนะมีครีบฉลามมาให้เรียบร้อย นะครับไฟทับทิมหลังสองจุดนะตัวหนังสือ All Wheel Drive นะ Four Wheel Drive ยังอยู่ครบนะ ซี อาร์ วี นะครับตัวนี้นะเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับเปิดฝาท้ายไฟฟ้าด้วย นะประมาณนี้เลย นะโครงสร้างด้านหลังนะยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับตัวน็อต นะไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะตัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะนะตัวโครงสร้างด้านหลังตัวเม็ดอาร์ค นะครับ ตัวน็อต นะยังถือว่าใหม่กริบอยู่เลยนะนะครับเป็นมือสองป้ายแดงอีกหนึ่งคัน นะเป็นมือสองป้ายแดงอีกหนึ่งคันเลย นะประมาณนี้ นะครับ ด้านหลังนะได้กระจกแท้เดิมทุกบานนะครับมีไฟส่องสว่างด้านหลังให้เรียบร้อย นะมีไฟส่องสว่างด้านหลังให้ นะครับเบาะสามารถพับได้นะกางขึ้นมานั่งได้ประมาณนี้เสริมมาอีกสองเบาะเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะเป็นตัวท็อปเบนซิน นะท็อปเบนซินเลยนะ สองจุดสี่ อี แอล นะประมาณนี้ดูจากด้านหลังไปด้านหน้าดูครับ ด้านหลังสุดนะตรงกลางแล้วก็ด้านหน้าสุดโหดูแอร์ นะแอร์ด้านบนมีให้ นะประมาณนี้เลยนะสำหรับ Honda ซี อาร์ วี นะ สองจุดสี่ อี แอล นะครับปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ นะไมล์ เจ็ดหมื่น นะครับฝาท้ายเป็นไฟฟ้าแบบนี้เลยกุญแจเป็น smart keyless นะสามารถล็อกล็อกรถนะปลดล็อกแล้วเปิดฝาท้ายจากรีโมทได้ นะประมาณนี้ นะใครที่กำลังมองหา Honda ซี อาร์ วี ไว้ใช้งานนะครับคันนี้ตอบโจทย์อีกหนึ่งคันเลยนะสำหรับรถครอบครัวอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่ง นะครับแบบนี้เลย นะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดร้อนๆนะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่อง นะใครสนใจดูด้านหน้านะด้านหน้าถือว่าสวยมาก นะเป็นรถ เจ็ดที่นั่งไซส์ใหญ่หนึ่งคันนะที่ผมมองว่าภายในสวย สวยมากนะ ขนาดผมเห็นแล้วก็ว่าสวยมากเลยจริงลองมาดูรถตัวจริงได้ที่ทออโต้นะสีขาวมุก นะสีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นะ เปิดเข้ามาห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องนะ นะตัวฝากระโปรงนะตัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะตัวน็อตได้แท้เดิมทั้งหมด นะ ตรงรอยเบ้าโช้คนะครับตัวน็อตเบ้าโช้คนี่ในสภาพที่สมบูรณ์นะ เอ บี เอส มีเบรกให้เรียบร้อย นะครับตัวรอยซีลยางนะห้องเครื่องถือว่าแห้งมากนะถือว่าใหม่กิ๊บเลยนะตัวรอยดูรอยเม็ดแต้มสี นะตัวรอยแต้มสีตัวน็อตฝากระโปรงที่ล็อกฝากระโปรงนะพี่ นะดูนะครับ มาดูฝั่งซ้ายนะตัวน็อตนะสีเดิมโรงงานเลยนะฝากระโปรงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ฝากระโปรงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ประมาณนี้เลยฉนวนความร้อนก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ นะตัวห้องเครื่องนะแห้งๆเลยนะสำหรับ ซี อาร์ วี นะ สองจุดสี่ อี แอล นะฮะเทอร์โบไม่ใช่เทอร์โบดิ นะ สองจุดสี่ อี แอล นะประมาณนี้ห้องเครื่องแห้งๆไม่มีน้ำมันหยดน้ำมันรั่วน้ำมันซึมเลยนะห้องเครื่องแห้งๆสวยๆแบบนี้เลย นะฮะมีรอยมาร์กรอยแต้มสีครบเลยนะยังอยู่ในภาพที่สมบูรณ์นะครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะใครสนใจรถยังว่างอยู่นะครับมาดูรถตัวจริงได้ที่ทออโต้นะดูห้องเครื่องด้านในนะรอยแต้มสี นะฮะไม่มีรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนรับประกันโครงสร้างเลย นะรับประกันโครงสร้าง warranty หนึ่งปีนะฮะประกันเครื่องเกียร์นะหนึ่งปีนะบริการฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีนะครับบริการฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมง นะบริการฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงนะเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีนะครับทอโต้ของเรานะครับ นะประมาณนี้นะใครสนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ด้านล่างนะกดดูรายละเอียดเพิ่มเติมของรถได้ นะใครสนใจนะครับ ทักหาผมได้เลยนะนะศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามแปดแปดหกสี่ จ๋ายออโต้นะสำหรับวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะรถยังว่างอยู่นะสนใจรีบจองมาได้เลยนะสวัสดีครับ